สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงเทพีแห่งโชคลาภเนี่ยเอ่อพระแม่ลักษมี ใช่ไหมครับ ภาพก็จะแบบสวยงาม สว่างไสวัย อุดมสมบูรณ์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ เป็นภาพจำที่เราคุ้นเคยกันดี
แต่ว่านะครับ มันมีเรื่องที่น่าสนใจมาก คือตอนกวนเกษียณสมุทรเนี่ย การเกิดขึ้นของพระแม่ลักษมีเอ่อท่านไม่ได้มาองค์เดียวนะครับ
อืม ใช่ค่ะ มีอีกแง่มุมหนึ่งที่เหมือนเป็น เป็นเงาตามมาด้วย
เงาเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ แต่สำคัญมาก คือขณะที่พระแม่ลักษมีนำความเจริญมาเนี่ย ก็มีอีกองค์หนึ่งเกิดขึ้นจากทะเลเดียวกันคืออลักษมีค่ะ
อะลักษมี โอ้โห แค่ชื่อก็ฟังดูตรงข้ามกับลักษมีเลยนะครับ แบบว่าพลังงานลบๆ ความโชคร้าย ความขัดข้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ในตำนานฮินดูนะคะอาลักษมีเนี่ยเอ่อบ้างก็ว่าเป็นพี่สาว บ้างก็ว่าเป็นน้องสาวของพระแม่ลักษมี แล้วแต่ตำนานไปค่ะ ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความอับโชค ความขัดสน ความขัดแย้งอืมความสกปรก ไม่เป็นมงคลทั้งหลายแหล่เลยค่ะ
โห
เหมือนเงาที่แยกจากแสงไม่ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ ปกติเราก็อยากได้แต่สิ่งดีๆ ใช่ไหมครับ แต่นี้บอกว่ามีอีกด้านอยู่คู่กันตลอด อืม งั้นวันนี้เรามาลองเออทำความเข้าใจเรื่องอลักษมีให้ลึกขึ้นดีกว่าครับว่าบทบาทจริง ๆ ของท่านคืออะไร เกี่ยวข้องกับพระแม่ลักษมียังไง แล้วเรื่องสองพี่น้องต่างขั้วนี่เอ่อมันให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างเกี่ยวกับโชค โชคร้าย ความสมดุลในชีวิต
ดีเลยค่ะ
หรือแม้แต่วิธีที่เรามองความทุกข์ยากต่างๆ เหมือนเรามานั่งคุยเรื่องเทพสนุกๆ แต่ได้ข้อคิดกันนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่จุดกำเนิดเลยนะคะ ตอนกวนเกษียณสมุทร
ครับครับ ตอนนั้นนี่ภาพคงแบบอลังการมาก เทวดากับอสูรช่วยกันกวนทะเลน้ำนมเอ่อมีพระนารายณ์เป็นเต่ากูรุมาวตารคอยรองรับภูเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหตุการณ์ระดับจักรวาลเลยนะ กวนกันนานมาก เหนื่อยมากจนกระทั่งมีของต่างๆ ผุดขึ้นมาเอ่อเริ่มจากสิ่งที่น่ากลัวก่อนเลยคือยาพิษหาละหะ
อ๋อ ที่พระศิวะต้องดื่มเข้าไป
ใช่ค่ะ พระศิวะต้องดื่มเข้าไป ไม่งั้นจักรวาลแย่เลย กลายเป็นพระสอสีนินหรือนีละกัน
ครับ และหลังจากนั้นก็มีของดีๆ ตามมาพวกเพชร ช้างเอราวัณ ม้าอุชัยสอน วัวต้นไม้ นางอัปสร พระจันทร์ แล้วก็
แล้วก็มาถึงการปรากฏองค์ของพระแม่มหาลักษมีค่ะ งดงามหาที่เปรียบไม่ได้เลย ผุดขึ้นมาจากฟองคลื่น ประทับบนดอกบัว เปล่งประกายสีทอง สวยงามมาก
อือหือ
ท่านนำความสุข ความเจริญ ความมงคลไปทั่วเลยค่ะ เทวดาดีใจกันใหญ่
ฟังแล้วเป็นจุดพีคเลยนะครับ แต่อย่างที่ว่าไว้ตอนต้น ความสุขสมบูรณ์มันมักจะมีอีกด้านเสมอ
ถูกต้องค่ะ นี่คือหลักทวิภาวะหรือ duality ที่สะท้อนในตำนานนี้เลย มหาสมุทรเนี่ยไม่ได้ให้แต่สิ่งดีๆ แสงสว่างอย่างพระแม่ลักษมีอย่างเดียว แต่ก็ให้กำเนิดเงาหรือสิ่งที่ตรงข้ามมาด้วย
แล้วการปรากฏตัวของอลักษมีล่ะครับ เป็นยังไงแตกต่างจากพระแม่ลักษมีมากไหมครับ ต้องดูน่ากลัวน่ารังเกียจเลยหรือเปล่า
คือตามปุราณะบางฉบับนะคะ ขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงในความงามของพระแม่ลักษมีอยู่เนี่ย เอ่อจากกระแสคลื่นข้างล่างที่มันยังขุ่นๆปั่นป่วนจากพิษฮาละละที่เหลืออยู่ ก็มีพลังงานอีกแบบก่อตัวขึ้นมา
พลังงานแบบไหนครับ
เป็นพลังงานของความความขัดแคลน ความอิจฉา ความขัดแย้งอะไรแบบนั้นค่ะ
แล้วรูปลักษณ์ท่านล่ะครับ
เอ่อว่ากันว่าร่างท่านอาจจะดูหยาบกร้านหน่อย ห่อหุ้มด้วยเงาด้วยควัน ดวงตาอาจจะคมๆเหมือนถ่านไฟ ท่าทางดูร้อนรน กระสับกระส่าย ไม่สงบ แล้วก็มีเสียงพึมพำไม่พอใจออกมาตลอดเวลาค่ะ
โห ตรงข้ามกับพระแม่ลักษมีเลย
ใช่ค่ะ ตรงข้ามกันเลย
แล้วท่านก็ประกาศตัวเองออกมาเลย ท่ามกลางความตกตะลึง
มีตำนานเล่าค่ะว่าท่านประกาศเสียงอาจจะแหบๆแต่ดังชัดนะ ข้าคืออลักษมี พี่สาวหรือน้องสาวของศรีพระแม่ลักษมี เกิดจากมหาสมุทรเดียวกันที่ใดนางนำความปรองดอง ความอุดมสมบูรณ์ไป ข้าจะไปที่นั่นเพื่อปลุกความขัดแย้งทดสอบคุณค่า
โห
หากไม่มีค่าของขวัญจากนางอาจไร้ความหมาย ข้าคือกระจกเงาที่สะท้อนความไม่คู่ควรของผู้รับพร ประมาณนี้ค่ะ
ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยนะครับ รู้สึกถึงพลังอีกด้านที่แรงไม่แพ้กันเลย บรรยากาศคงเปลี่ยนไปเลยนะครับ เทวดาคงแบบอึดอัด กลัวกลัว
แน่นอนค่ะ ความสุขหายไปเลย เกิดความอึดอัด ความสงสัย พระอินทร์นี่ถึงกับต้องไปถามพระนารายณ์เลยนะคะว่าทำไมปล่อยให้มีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นมากำจัดไม่ได้หรอ
นั่นสิครับ ในเมื่ออยากได้แต่สิ่งดีๆ ทำไมต้องมีตัวแทนความโชคร้ายด้วย พระนารายณ์ว่าไงครับ
พระนารายณ์ท่านทรงสุขุมนะคะ ท่านอธิบายว่า เออ อย่าไปปฏิเสธอุปสรรคในรูปของอลักษมีเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติ เหมือนกลางวันคู่กับกลางคืน แสงสว่างคู่กับความมืด
อ๋อ
โชคลาภความเจริญก็ต้องมีความท้าทายมาคู่กัน ไม่งั้นมันจะดำรงอยู่จริง ๆ ได้อย่างไง
หมายความว่าอลักษมีไม่ใช่แค่พลังลบ หรือความชั่วร้าย แต่มีหน้าที่บางอย่างในระบบจักรวาล เออฟังดูท้าทายความเชื่อเดิมๆเหมือนกันนะ ที่เรามองว่าโชคร้ายคือสิ่งไม่ดี ต้องหนี
ใช่ค่ะ พระนารายณ์ชี้ว่าอลักษมีคือเงาที่จำเป็น เป็นเครื่องทดสอบความคู่ควรของผู้รับพรจากพระแม่ลักษมี เหมือนคัดกรองอะค่ะ คนที่หยิ่งยโสละโมบ เห็นแก่ตัวประมาทเลินเล่อเนี่ย จะดึงดูดอลักษมีเข้ามาเอง
เหมือนพิสูจน์คุณค่า ถ้าไม่ผ่านบททดสอบพรก็จะหายไป หรือถ้าผ่านก็จะแกร่งขึ้น
คล้ายๆ แบบนั้นค่ะ อลักษมีจะชำระล้างคนที่ไม่คู่ควร หรือคนที่ใช้ความมั่งคั่งผิดทาง ส่วนคนที่คู่ควรยังมีคุณธรรมความกตัญญูก็จะผ่านไปได้ แล้วอาจจะเข้าใจคุณค่าของพรมากขึ้นด้วยซ้ำ
แล้วพระนารายณ์ก็ทรงกำหนดบทบาทหรือขอบเขตของสองพี่น้องไว้ชัดเจนเลย
ถูกต้องค่ะ ท่านบอกว่าสองคนนี้ต้องอยู่ร่วมกันในโลกมนุษย์เพื่อรักษาสมดุล คนหนึ่งเป็นพร อีกคนเป็นคำเตือน พระแม่ลักษมีจะไปอยู่ที่ที่คนอ่อนน้อม สะอาด มีเมตตาให้ทานสัตย์จริง
ส่วนอลักษมีก็ตรงกันข้ามเลย
ใช่ค่ะ อลักษมีจะถูกดึงดูดไปอยู่ที่ที่หรือในใจคนที่โลภ หลอกลวง เอาเปรียบเย่อหยิ่ง สกปรก ไร้ระเบียบทั้งกายทั้งใจ ที่ที่มีแต่ความขัดแย้งทะเลาะกัน นี่คือกฎแห่งความสมดุลของจักรวาลค่ะ
หลังจากนั้นพระแม่ลักษมีก็เสด็จขึ้นสวรรค์ไปกับพระนารายณ์แต่อลักษมีนี่เอ่อเลือกจะลงมาโลกมนุษย์แทนเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าว่าท่านเที่ยวทางไปตามที่ต่างๆ เลย ไม่ว่าจะวังหรูๆหรือกระท่อมคนจน คือท่านไม่ได้หาความสบายทางวัตถุนะ แต่มองหาพลังงานบางอย่างที่เรียกหาท่าน
พลังงานแบบไหนครับที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดท่านเข้ามา
ก็คือสภาวะจิตพฤติกรรมที่พระนารายณ์ว่าไว้นั่นแหละค่ะ เช่น ความโลภที่ซ่อนอยู่หลังความรวย การโอ้อวดเกินงามจนลืมตัว การทะเลาะแย่งสมบัติกัน ความอิจฉากันในหมู่ญาติเพื่อนฝูง การโกงการเอาเปรียบในการค้าขาย
อือหือ
สภาวะพวกนี้เหมือนเปิดประตูต้อนรับอลักษมีเข้ามาเลยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวนะครับ แล้วพออลักษมีเข้ามาผลคืออะไรครับ ท่านมาทำลายอย่างเดียวเลยไหม
ไม่เชิงทำลายล้างโดยตรงนะคะ แต่นางเข้ามาเพื่อเอ่อเผยความเปราะบางหรือจุดอ่อนที่มันมีอยู่แล้วในสถานการณ์นั้นๆนะคะ
อ๋อ
พอความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์มันสร้างบนฐานที่ไม่ถูก ไม่ดีหรือใช้ผิดทางขาดคุณธรรมเนี่ย การมาของอลักษมีก็จะไปกระตุ้นให้เกิดความวุ่นวาย ขัดแย้ง สูญเสีย เสื่อมถอย เหมือนเร่งให้สิ่งที่มันไม่มั่นคง ไม่บริสุทธิ์สลายตัวเร็วขึ้น
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้สร้างปัญหาใหม่ แต่เหมือนไปขยายปัญหาเดิมที่มีอยู่ให้ชัดขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับตอนพระแม่ลักษมีเสด็จมา ที่จะมาพร้อมบรรยากาศดีๆ กลิ่นหอม แสงสว่าง เสียงดนตรี ความรู้สึกดี
ใช่ค่ะ อันนั้นสะท้อนความกลมเกลียว ความกตัญญู สภาวะจิตที่ดีงาม แล้วตำรายังบอกด้วยนะคะว่าเวลาลักษมีจะเข้าบ้านใครชีวิตใครเนี่ย มักไม่ได้มาแบบโจ่งแจ้งรุนแรง แต่จะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาเงียบๆ ผ่านสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป
สิ่งเหล่านั้นมีอะไรบ้างครับที่เราควรระวังเป็นพิเศษ
มีหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งคือ ฝุ่น ความไม่เป็นระเบียบค่ะ ความสกปรก รกรุงรังในบ้านเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพนะ แต่ในเชิงสัญลักษณ์มันคือการละเลย ไม่ใส่ใจ ไม่เห็นคุณค่าของที่มี หรือขาดความกตัญญูต่อที่อยู่เข้าของ
อืมอืม
สอง คือคำพูดหยาบคาย การทะเลาะเบาะแว้ง เสียงดัง ด่าทอ ไม่ให้เกียรติกันในบ้านที่ทำงาน อันนี้คือสัญลักษณ์ความปรองดองที่แตกสลาย บรรยากาศไม่ดี
จริงด้วยครับ
สาม คือความเกียจคร้าน การผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ปล่อยเวลาไปเปล่าๆ ไม่ทำสิ่งที่ควรทำ นี่คือโอกาสที่เสียไป ไม่ใช้ศักยภาพตัวเอง
อ่าฮะ
สี่ คือความอิจฉาริษยา ความคิดลบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในทางที่ไม่ดี ยินดีที่คนอื่นทุกข์ มองโลกแง่ร้ายตลอด พวกนี้เป็นการตัดตัวเองจากพลังงานดีๆ ค่ะ
พอสภาพแวดล้อมทางกายทางจิตวิญญาณเริ่มแย่ลงแบบนี้ ความมั่งคั่งโชคลาภทางวัตถุก็ค่อยๆ ลดลงไปด้วยเหรอครับ เหมือนเป็นผลตามมา
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกันลึกซึ้งเลย เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพิธีกรรมในบ้านของชาวฮินดูสมัยก่อน เช่น การบูชาพระแม่ลักษมี การจุดตะเกียง การรักษาบ้านให้สะอาด หอมเป็นระเบียบ มันไม่ใช่แค่ประเพณีนะ
ครับ
แต่มองได้ว่าเป็นการปรับพลังงานสร้างบรรยากาศดีๆ แล้วก็ป้องกันหรือลดอิทธิพลของอลักษมีไปในตัวด้วย
นอกจากเรื่องบทบาทอิทธิพลแล้วยังมีเรื่องเล่าว่าสองพี่น้องนี้ได้คุยกันโดยตรงด้วย อันนี้น่าสนใจมากครับ ท่านคุยอะไรกัน
มีค่ะ เป็นเรื่องจากปุราณะที่ไม่ค่อยแพร่หลายนัก เล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่สององค์นี้มาเจอกัน ในภพที่ก้ำกึ่งระหว่างสวรรค์กับโลก พระแม่ลักษมีเห็นน้องสาว หรือพี่สาวไปอยู่ในหมู่คนที่กำลังทุกข์ยาก ก็เลยถามด้วยความเมตตาและสงสัยว่าทำไมเจ้าถึงไปอยู่กับคนที่เขาลำบากอยู่แล้วล่ะ ไปซ้ำเติมเขาหรอ
เป็นคำถามที่ตรงดีนะครับ และอลัสมีตอบว่าไงครับ
อลักษมีตอบเสียงเรียบๆนะคะ แต่แฝงความจริงลึกซึ้งว่า ข้าไม่ได้เลือกไปเองหรอกพี่นาง ข้าไปเฉพาะที่ที่ข้าได้รับเชิญ
อ้าวเหรอครับ
เมื่อไหร่ที่มนุษย์ลืมท่าน ลืมคุณธรรม ความบริสุทธิ์ ความกตัญญู พวกเขาก็เท่ากับเรียกหาข้าเอง เมื่อเขาได้พรจากท่านไปแล้ว แต่ใช้ผิดๆด้วยความโลภ เห็นแก่ตัว ประมาท เมื่อนั้นแหละงานข้าถึงเริ่ม ข้าไม่ได้ทำลาย แต่แค่ชำระล้างผ่านบทเรียนการสูญเสีย เมื่อเขาได้สติ ตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ของความมั่งคั่ง ระลึกถึงท่านอีกครั้ง ข้าก็จะไปเอง
โอ้โห คำตอบนี่เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ ไม่ใช่ซ้ำเติมแต่เป็นการชำระล้างเมื่อถูกเชิญ แล้วก็จะไปเมื่อคนนั้นกลับมาสู่ทางที่ถูก ทำให้พระแม่ลักษมีเข้าใจบทบาทน้องสาวมากขึ้น
ใช่ค่ะ ตำนานว่าพระแม่ลักษมีพอฟังแล้วก็ทรงแย้มพระโอษฐ์เข้าใจกฎเกณฑ์ ความสมดุลของจักรวาล แล้วก็ตรัสตอบว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ไม่ใช่ศัตรูข้าแต่เป็นเครื่องเตือนใจของข้าและของผู้รับพรจากข้าต่างหาก ว่ากันว่าหลังจากนั้นสององค์อาจจะกอดกันเป็นสัญลักษณ์การยอมรับบทบาทกันแล้วค่ะ
แสงสว่างกับเงา แม้จะตรงข้าม แต่ก็ทำงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แสดงว่าในมุมมองลึกๆแล้ว แม้แต่ความโชคร้าย ความสูญเสียก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่นำไปสู่การเติบโต หรือกลับมาสู่สมดุลได้เหมือนกัน
ในเชิงปรัชญาสัญลักษณ์ที่ลึกไปอีกนะคะ เราอาจจะมองว่าพระแม่ลักษมีแทนคุณสมบัติบวกๆอย่างสัตตะ คือความจริง ความซื่อสัตย์สี คือความเจริญ ความมงคล สังทริยาคือความงาม ความกลมเกลียว ส่วนอลักษมีก็แทนสภาวะหลบๆ เช่น โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ ทเวสะ คือความอิจฉา เกลียดชัง ขัดแย้ง อสันติ คือความไม่สงบ ความวุ่นวาย
แต่ทั้งบวกทั้งลบนี้ก็มาจากมหาสมุทรเดียวกัน คือจิตสำนึกแห่งจักรวาล หรืออาจจะเหมือนศักยภาพทั้งหมดในตัวเรา
ถูกต้องค่ะ การตีความระดับนี้ชี้ว่า โชค โชคร้าย สุขทุกข์จริง ๆ อาจไม่ใช่รางวัลหรือการลงโทษจากข้างนอกอย่างเดียว แต่มันคือภาพสะท้อนสภาวะภายในใจ หรือคุณภาพจิตสำนึกเราตอนนั้น
เหมือนกระจกเงาสะท้อนตัวตนภายในออกมาสู่โลกภายนอก
ใช่ค่ะ อาจเปรียบว่าเมื่อใจเราถูกกวนด้วยความบริสุทธิ์ เมตตา กตัญญู เป้าหมายดีงาม สอดคล้องกับธรรมะ พลังงานพระแม่ลักษมีก็จะปรากฏเป็นผลลัพธ์ แต่ถ้าใจเราถูกกวนด้วยความโลภ เห็นแก่ตัว อิจฉา ขุ่นมัว สับสน พลังงานอลักษมีก็จะปรากฏขึ้นมาแทน เพื่อสะท้อนสภาวะนั้นออกมา
นั่นหมายความว่า แม้แต่คนที่ดูเหมือนเกิดมามีต้นทุนดี ได้รับพรจากพระแม่ลักษมีมาตั้งแต่ต้น ก็อาจเจออิทธิพลอลักษมีได้ ถ้าความคิดคำพูด การกระทำปัจจุบัน ไม่สอดคล้องกับคุณธรรม ความดีงามที่ควรจะเป็น
เป็นไปได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าพระแม่ลักษมีทิ้งหรือลงโทษนะ แต่เป็นนกลไกของเงา หรืออลักษมีที่เข้ามาทำหน้าที่เหมือนสัญญาณเตือน เพื่อกระตุ้นให้คนมันกลับมาสู่สมดุลภายใน หรือกลับสู่ทางธรรมะอีกครั้ง
ในพิธีกรรมพื้นบ้านด้วยใช่ไหมครับ อย่างช่วงก่อนวันดิวาลีที่บูชาพระแม่ลักษมีครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ มีประเพณีที่น่าสนใจในคืนเดือนดับที่เรียกว่า การติกอมาวัสยา คืนก่อนดีวาลี หลายบ้านสมัยก่อนจะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เลย กวาดบ้าน ตัดหยากใยทิ้งของเก่า เชื่อว่าเป็นการขับไล่พลังงานไม่ดี หรืออลักษมีออกไปในเชิงสัญลักษณ์
พอสะอาดหมดจดแล้วก็จุดตะเกียงประทีปให้สว่างทั่วบ้าน สวดมนต์บูชาเชิญพลังงานดีๆ พระแม่ลักษมีเข้ามาแทนที่ความมืดความขัดสน
ถูกต้องค่ะ เป็นสัญลักษณ์ปัดเป่าของเก่าไม่ดี ต้อนรับของใหม่มงคล แต่ขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่ที่มีปัญญาก็มักจะสอนลูกหลานนะว่า แม้เราจะไล่ความอับโชค แต่ก็ไม่ควรสาปแช่ง เกลียดชังอลักษมีเกินไป บางทีอาจจะต้องขอบคุณนางที่มาช่วยเตือนสติเรา
ทำไมต้องขอบคุณความโชคร้ายล่ะครับ ฟังดูย้อนแย้งนิด
เพราะในมุมที่ลึกซึ้งนะคะ ถ้าไม่มีอลักษมี หรือถ้าเราไม่เคยเจอความสูญเสีย ผิดหวังขัดสนเลย เราอาจจะไม่เคยรู้คุณค่าที่แท้จริงของโชคลาภ ความมั่งคั่งที่เรามีก็ได้
ๆ อ๋อ จริงด้วยครับ
อาจจะมองเป็นของตาย ใช้ไปรีเปื่อย การเจออลสมีจึงเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด แต่ก็อาจทำให้เราเข้าใจความหมายของการเป็นผู้ดูแลรักษาพรที่ได้มา ไม่ใช่แค่ผู้ครอบครอง การยอมรับทั้งสองด้านนี้เลยสะท้อนความเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่ไม่มีการตระหนักรู้ ความรับผิดชอบ อาจนำไปสู่ความเสื่อมได้ ขณะที่ความลำบาก ถ้าเรียนรู้จากมัน ก็พาเรากลับไปสู่การตระหนักรู้ แล้วปูทางให้ความเจริญกลับมาได้อีก
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เหมือนการเต้นรำที่ไม่รู้จบของสองพลังงานนี้ในชีวิตเราจริงๆ คนหนึ่งให้พร อีกคนคอยทดสอบ เพื่อให้เราเติบโต เข้าใจสมดุล
ใช่ค่ะ แก่นปรัชญาของเรื่องนี้อาจมองว่าความมั่งคั่ง โชคลาภ ความมงคล เปรียบเหมือนพลังงานหรือแสงสว่างแบบหนึ่งที่มีความถี่ หรือระดับการสั่นสะเทือนของตัวเอง
ความถี่ หมายถึงสภาวะจิตใจหรือพลังงานในตัวเราเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ เปรียบเทียบว่าเมื่อความถี่ภายในเราสอดคล้อง จูนตรงกับความถี่ของความกลมเกลียว ความดีงาม เช่นผ่านความกตัญญู พูดความจริง มีเมตตา ให้ทาน ชื่นชมความงาม รักษาความสะอาด ระเบียบวินัย พลังงานมงคลของพระแม่ลักษมีก็จะไหลเข้ามาง่ายๆ เป็นธรรมชาติ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ความถี่ภายในเราบิดเบือนไปด้วยอัตตา ความหลอกลวง เห็นแก่ตัว โลภ ขัดแย้ง ไร้ระเบียบ
พลังงานที่มีความถี่ตรงข้าม หรือพลังงานของอลักษมีก็จะถูกดึงดูดเข้ามาแทนโดยอัตโนมัติค่ะ ไม่ใช่การลงโทษเสมอไปนะ แต่เหมือนกระบวนการธรรมชาติเพื่อชำระล้างหรือปรับคลื่นความถี่ที่ไม่สมดุลนั้น ให้กลับมาสู่ที่ควรจะเป็น หรืออย่างน้อยก็สะท้อนให้เห็นความไม่สมดุลนั้น
อธิบายแบบนี้พอเห็นภาพเลยครับ อาจจะช่วยอธิบายได้ว่าทำไมบางทีคนที่ดูมีทุกอย่างพร้อม อยู่ๆก็อาจเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ หรือตกต่ำเรามากแบบไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ อาจมองว่าเป็นการปรับแก้ความถี่ของสภาวะจิตวิญญาณ หรือพลังงานโดยรวมแบบฉับพลัน เมื่อเกิดความไม่สมดุลรุนแรงขึ้นภายในโดยเฉพาะ กับคนที่มีแสงสว่าง หรืออิทธิพลบวกจากพระแม่ลักษมีสะสมมามากอยู่แล้ว เงา หรืออลักษมีก็อาจจะยิ่งตอบสนองต่อความไม่สมดุลนั้นได้เร็ว ชัดเจนกว่า เพื่อรักษากฎแห่งกรรม ความสมดุลของจักรวาลไว้
เป็นนกลไกการปรับแก้ที่ลึกซึ้งทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
เป็นการเต้นรำที่ไม่รู้จบของสองพลังงานนี้ค่ะ เพื่อรักษาจังหวะจักรวาล แล้วก็ที่สำคัญคือ กระตุ้นการเรียนรู้ เติบโต ขัดเกลาจิตวิญญาณในหมู่มนุษย์ไปเรื่อยๆ
มาถึงตรงนี้ผมว่าเราได้บทเรียนสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกคือความโชคร้าย อุปสรรค อลักษมี อาจไม่ใช่การลงโทษเสมอไป แต่เป็นกระจกสะท้อนสภาวะภายใน หรือบททดสอบความคู่ควร
ใช่ค่ะ
อย่างที่สอง การรักษาคุณธรรม กตัญญู ความสะอาด ระเบียบ ทั้งนอกทั้งใน คือการสร้างสภาวะดึงดูดพลังงานบวก พระแม่ลักษมี
อืม ถูกต้อง
และอย่างที่สามแม้แต่การสูญเสีย ก็เป็นกระบวนการชำระล้าง เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ดีกว่า หรือการเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าเราเรียนรู้จากมัน
สรุปได้ดีมากค่ะ และสุดท้ายแล้ว การเต้นรำของสองพี่น้องนี้ คนหนึ่งให้พร คนหนึ่งทดสอบ ก็จะดำเนินต่อไปในชีวิตเรา คนที่มีปัญญาเข้าใจกฎนี้ เมื่อได้โชคลาภความสำเร็จ ก็จะรับด้วยความอ่อนน้อม กตัญญู แล้วก็ภาวนาในใจว่า ขอให้พระแม่ลักษมีอยู่กับเรานานๆ และขอให้น้องสาวท่านอลักษมีจากไปอย่างนุ่มนวลเมื่อถึงเวลา และในทางกลับกัน เมื่อเจอความสูญเสีย ผิดหวัง ขัดสน ก็พยายามยอมรับด้วยใจที่สงบขึ้น เข้าใจว่าอลักษมีมาเยือนแล้ว ขอให้บทเรียนครั้งนี้ช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีในตัวเราออกไป เพื่อให้เราพร้อมสำหรับการกลับมาของศรีหรือพระแม่ลักษมีอีกครั้งในอนาคต
เป็นมุมมองที่ช่วยเปลี่ยนความทุกข์ ความรู้สึกแย่ๆ ให้กลายเป็นโอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ดีมากเลยครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อคิดสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ อาจไม่ใช่การพยายามปฏิเสธหรือกำจัดอลักษมีให้หมดไป เพราะนางเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองต่อนาง จากการมองว่าเป็นความมืดที่ตรงข้ามกับแสงสว่าง มาเป็นการมองว่านางคือเงาที่ทำให้แสงสว่างนั้นมีความหมายต่างหาก
เพราะถ้าไม่มีเงา เราก็อาจจะไม่เห็นคุณค่า หรือแม้แต่รับรู้ถึงการมีอยู่ของแสงสว่างได้ชัดเจน
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีอลักษมี ไม่มีบทเรียนจากความลำบาก เราก็อาจไม่เข้าใจคุณค่าแท้จริงของพระแม่ลักษมี หรือความสุขที่ได้รับ หากไม่มีการสูญเสีย ก็อาจไม่เข้าใจความหมายของการเป็นผู้ดูแลรักษาที่ดี หากไม่มีความยากจน ขาดแคลน ความงามของความเมตตา การแบ่งปันก็อาจไม่มีโอกาสแบ่งบานออกมาเต็มที่
ครับ
ดังนั้น โชคลาภความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน จึงต้องได้มาด้วยความกลมเกลียวภายใน และต้องรักษาไว้ด้วยการตระหนักรู้ในคุณค่า และความรับผิดชอบที่มาพร้อมกันเสมอ
งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า การที่เราหันมาทำความเข้าใจ ยอมรับด้านเงาหรืออลักษมีที่อาจจะมีในตัวเรา หรือในสถานการณ์ต่างๆ รอบตัวโดยไม่ตัดสินหรือปฏิเสธมันอย่างเดียวเนี่ย มันจะช่วยให้เราบ่มเพาะแสงสว่าง หรือสร้างโชคลาภความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตเราเองได้ยังไงบ้าง เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวของอลักษมี เงาแห่งโชคลาภที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากนัก แต่ก็แฝงปรัชญาบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งเต็มอิ่มเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นการพูดคุยที่สนุก ได้แง่คิดเหมือนได้มานั่งฟังเรื่องน่าสนใจกับเพื่อนๆนะครับ
เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนลึกซึ้งเกี่ยวกับการมองโลก การใช้ชีวิตและการหาความสมดุลได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าใจเรื่องราวของพลังงาน อิทธิพลต่างๆ ที่ส่งผลต่อชีวิตในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรืออยากทราบข้อมูลเชิงลึกในดวงชะตาตัวเอง เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อเพื่อจองคิวนัดปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวียาสนะได้โดยตรงเลย ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ